สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้คนธรรมดาบ้านๆที่มา ถ่ายกีฬาสีกีฬาภายในโรงเรียนบ้านดอนขนุนนะครับเด้อ มาถ่ายอันรีวิวพี่น้องเบิ่ง มื้อนี้คนธรรมดาบ้านๆก็มา ร่วมกิจกรรมเพิ่นเพราะว่าทางโรงเรียนเพิ่นเชิญครับเชิญ มีซองก็แต่มีขนมพร้อมครับอันนี้มารับเด็กน้อย โรงเรียนบ้านดอนขนุนครับ ดอนขนุนตำบลด่านศรีสุขอำเภอโพตากจังหวัดหนองคายนะครับเด้อ คนธรรมดาบ้านๆแต่ก่อนก็เคยซอยสังคมเคยซอยหมู่บ้านตั้งสมัย มีตำแหน่งมีอำนาจครับตอนนี้ก็เป็นคนธรรมดาบ้านๆแล้วครับ ก่อนก็เคยเป็นผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านถ้าก็ซอยมาตลอดครับมาเป็นสภาตำบลครับผู้ทรงครับ ผู้ทรงครับมาอยู่พักหนึ่งครับ มาเป็นอยู่4 ปีแล้วก็มาซอยสังคมด้าน เป็นอบต.ครับสมาชิกสภาตำบลก็เป็นครับ เป็น อบต.ครับอบต.ก็สมัยหนึ่งครับซอยมาตลอดเลยครับเคยซอยโรงเรียนเคยซอยสังคมมาตลอดครับช่วงนี้ก็เป็น คนธรรมดาบ้านๆครับ ธรรมดาบ้านๆครับ แล้วก็ขบวนเด็กน้อยของโรงเรียนแข่งกีฬาสีภายในนะครับเด้อ ครับ แล้วครับผมมีหยังพี่น้องในบ้านก็มาร่วมกิจกรรมก็หลายอยู่ครับพอสมควรแหละประมาณเด็กน้อยครับ งานภายในนะครับเนาะ แดงครับสีแดงสีเหลืองครับมีสองสีแล้วครับ ความน้อยครับความน้อย นักกีฬาน้อยครับนักกีฬาน้อยมีแต่ผู้งามๆครับ เคยซอยมาตลอดนะครับ เอานี่สีอันนี้สีเหลืองสีเหลืองย้ายกันมาร่วมนะครับร่วมน้ำเพลินนะครับเด้อครับย้ายกันมาร่วมกิจกรรมน้ำเพลินครับ วันนี้ครับนักกีฬา ช่อง YouTube ย้ายช่อง YouTube เฮ็ดช่องไหม
ว่า ฮะ
ช่อง YouTube
เออ
เฮ็ดช่องไหมช่องไหม ครับ นี่สีเหลืองสีเหลือง สีเหลืองครับสีเหลือง
เอาลิ้นแขนเสือได้เด้ผู้ลังคนน่ะ
ผู้ลางคนมี <laughs> นี่แค่
ใส่เสือยาวๆจังสั้นหวา
วันนี้ลูกหลานบ้านเฮามาร่วมอันนี้ แม่ละอ่อนก็มา <laughs> เด้ เอาละครับมื้อนี้คนธรรมดาบ้านๆ อันนี้ผู้ปกครอง ของนักเรียนนะครับเด้อของลูกของหลานนี่แหละครับมาไปร่วมกิจกรรมมื้อนี้ที่ไป มีโรงทานหลายโรงอยู่ครับ เด้อันนี้กับผู้ปกครองครับผู้ปกครองของลูกของหลานนักเรียนนะครับนี่กับผู้ปกครองอันนี้กับผู้ช่วยอันนี้กับผู้ปก <laughs> YouTube ลง YouTube อันนี้ผู้ปกครองครับจะไปเสียลูกเสียหลานพ้นละครับเสียแล้วครับเด้อ <laughs> ลูกกับหลานท่านละครับมื้อนี้คนธรรมดาบ้านๆกลับมา ร่วมกิจกรรมน้ำเพลินนะครับเด้อ ทางสุดท้ายนี่สี่แยกครับสี่แยกแยกครับสี่แยก ไปบ่ไปโรงเรียนบ่ไปบ่ ย่างน้ำก้นเด็กน้อย ฮะ ไม่ได้ มันหนาวดอกอากาศมันเย็นดอก
มันเอามาใส่แต่เมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่แล้วบอก
ไปสิไปโรงเรียนพุ่นละครับบัดนี้ ย้ายลงหลุมพุ่นบ่ นั่นแหละครับเดี๋ยวคนธรรมดาบ้านๆก็สิไปโรงเรียนร่วมกิจกรรมงานเปิดเพิ่นนะครับเด้อ คลิปนี้ก็ มีแค่นี้ก่อนนะครับเด้อพูดหลายคลิปหน้าก็ค่อยพ้อกันอยู่โรงเรียนพุ่นละครับสวัสดีครับ